เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกับเตือนภัยฝนฟ้าพายุพยากรณ์อากาศ ในวันที่ 24 มิถุนายน 2565 เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้ไทยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกภาคใต้ขอให้ชาวเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนภูมิภาคอื่นจะมีฝนเฉลี่ย 40-60% ของพื้นที่เรามาดูลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่กันเลยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางแพร่พะเยาน่านตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมขอนแก่น มหาสารคามชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัด กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัด นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังขอบคุณมากค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ